สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมในช่องต้นคิด Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ ปล่อยปลาที่ถูกต้องนั้นนะครับ ก็คือ ปล่อยปลาให้ ลดการตายนะครับ ก็คือ ปล่อย100ตัวก็ให้ เหลือกลับลงน้ำไป100ตัวเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะปล่อยด้วยกัน3ถุงนะครับผม ถุงที่ผมซื้อมาเนี่ยถุงละ100บาทนะครับ ถุงละ100บาทนะครับผม มีปลาอะไรบ้างเอ่ยนะครับ อันนี้ เป็นปลาตะเพียนนะครับผม หลักการวิธี เราต้องแช่น้ำก่อนอย่าเพิ่งแกะถุงนะครับ วางถุงไว้ บนในน้ำก่อนเพื่อที่ว่า จะได้ปรับ อุณหภูมิน้ำให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับผม โอ้กุ้งเยอะ <laughs> ก็คือให้ปลาเนี่ย ปรับตัวได้นะครับก็คืออุณหภูมิน้ำมันจะได้เท่าๆกันนะครับผม วางไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ นี่ปลาอะไรเอ่ยอันนี้เป็นปลาในนะครับ สีส้มๆแดงๆเนี่ยครับปลาในนะครับผม ถุงละ100บาทเช่นกันนะครับผม นั่งฟังดีๆ2ตัวเนี่ย ของหมาครับ น้องหมาเขากำลังงง ว่าทำอะไรวะ กำลังงง นี่กำลังงง นะครับส่วนนี้ก็คือ ปลาบึกนะครับผม ปลาบึกเนี่ยตัวประมาณเนี่ย เท่านิ้วโป้งผมนะครับก็3ตัว100บาทนะครับ สักพักหนึ่งนะครับผม ค่อยๆนะครับใจเย็น ดูสิ100บาทได้ตัวเท่าไหร่เอ่ย เนี่ย ปลาตะเพียนครับ100บาท ลงน้ำไปละ ค่อยๆเอาน้ำใส่ก็ได้ มันปรับ จะได้ปรับสภาพอุณหภูมิน้ำให้เท่ากันนะครับ ค่อยๆปล่อยหรือว่าค่อยๆให้น้ำ ในบ่อเนี่ยซึมไปข้างในถุงนะครับ ค่อยๆไหลเข้าไปในถุงนะครับผม อย่างนี้ก็ได้ครับ ให้น้ำค่อยๆไหลเข้าไปในถุงนะครับผม ปลาจะได้ปรับตัวทันนะครับ ปล่อยลงเท่าไรก็ให้เหลือเท่านั้นนะครับผม อย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆให้น้ำในบ่อเนี่ย ไหลเข้าไปในถุงทีละนิดทีละนิดนะครับปลาเขาจะได้ปรับตัวได้นะครับผม เห็นไหมครับเห็นไหม นี่คือปลาตะเพียนนะครับ100 บาทเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ150 ถึง 200 ตัวนะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้นับนะครับเขาใช้วิธีการตักเอาถ้วยเอาชามตักนะครับ เอาชามตักแล้วก็บอกว่าเนี่ยชามนึงเนี่ย ประมาณ150 ถึง 200 ตัวนะครับ โอเค ถึงนี้แบบ เล่นมา ลากมา เร็ว มา มา ว่าอันนี้เป็น ปลาบึกนะครับ3 ตัว 100ตัวขนาดไหนเอ่ย3 ตัว 100ขนาดนี้นะครับผมนี่คือปลาบึกนะครับ โอเค ปลาบึกก็จะ โตเร็วเหมือนกันนะ โตเร็วเหมือนกัน เป็นปลาน้ำลึกเป็นปลาแม่น้ำโขง นี่เป็นปลาในนะครับผมก็จะมีสีแดงนะครับ เวลาที่เขาลอยบนผิวน้ำก็จะ ขึ้นอันนี้เราเป็นแพนะครับเป็นฝูงนะครับ สีแดงสวยงามนะครับผม โอ้ได้เยอะนะครับ น่าจะ200 ตัวนะครับ ลงไปเลย ไม่มีตายนะครับ ไม่มีตายครับว่ายลงน้ำไปครบทุกตัว โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอวิธีการปล่อยปลาที่ถูกต้องนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับผมนี่คือ บ่อน้ำที่ ผมใช้สาธิตในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับตั้งแต่การจับปลาการเลี้ยงปลาอะไรต่างๆนะครับผมรวมถึงการปลูก ต้นไม้อะไรต่างๆนะครับไม้ผลตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยครับหญ้าทดลองหมดนะครับ ถ้าสนใจติดตามช่องต้นคิดของเราก็รบกวนนะครับ กดติดตามแล้วกด Subscribe ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ